ทักทาย เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มาตกปูครับ ก็เมื่อเช้าหว่านเหยื่อไป ก็จะหยุดอีกสักสองสามวันครับ ถึงจะตกต่อ ให้ปูเขากินเหยื่อไปก่อน อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จะมา ดูครับ จะพาผู้ชมหรือ เอฟ ซี ทั้งหลายมา รู้จักกับต้นไม้มีพิษ ในป่าชายเลนนะครับ นี่ครับ นี่คือต้นไม้ที่มีพิษนะครับ ชื่อเรียก ต้นตาตุ่ม ตาตุ่มนะครับ เป็นไม้ชายเลที่มีพิษ ถามว่ามันจะเกี่ยวอะไรกับเราไหม เกี่ยวครับ นี่ครับกำลังออกดอกเลยเนี่ย ดอกหอมครับ แต่พิษเขาร้ายนะครับ ความหอมเนี่ย มันก็แฝงไว้ด้วยความร้ายกาจเหมือนกัน กำลังออกออกช่อดอก ถ้าถามว่ามันจะเกี่ยวอะไรกับเราไหม เกี่ยว เกี่ยวตรงที่ว่า เอฟ ซี ทั้งหลายหรือว่าพี่น้องทั้งหลายเนี่ย ที่ชอบกินส้มตำนะครับ หมายถึงส้มตำปูปลาร้า ส้มตำอะไรก็แล้วแต่ที่ใส่ปูอะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำไทยใส่ปู ปูปลาร้าหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าท่านกินส้มตำปูเนี่ย ท่านก็มีสิทธิ์โดนพิษตัวนี้เหมือนกัน เพราะว่า ปูที่เขาจับไปนะครับ ชาวบ้านบางคนก็อาจจะรู้ หรืออาจจะไม่รู้ ก็จับไปทั่ว อย่างเงี้ย ไม่ได้นึกถึงคนกิน แต่คนไหนที่เขามีใจที่นึกถึงคนกิน เขาก็จะไม่จับปูใน บริเวณนี้ครับเนี่ย บริเวณพื้นอย่างเงี้ย เพราะปูแสมเนี่ย ถ้าเขากินรากพวกนี้เข้าไปแล้วเนี่ย เขาก็จะมีพิษในตัวครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยมีรูปูแสมอยู่เลยเนี่ย นะครับรูปู เนี่ยปูพวกเนี้ย ที่อยู่ในรูเนี่ย ถ้าถูกจับไปขายดอง แล้วใส่ส้มตำเนี่ย คนที่กินส้มตำเข้าไปก็จะโดนพิษ พิษของตาตุ่มคือจะทำให้ท้องร่วงครับ ขี้แตกขี้แตนะว่าง่ายๆ ขี้ไม่หยุด ขี้จนหมดแรง ดอกสวยกลิ่นหอม แต่พิษ ตรงกันข้ามครับเนี่ยกำลังออกดอกเลยเนี่ย อีกหน่อยหลอกอดอกพวกมันจะร่วงลงไปเนี่ย พวกปูก็จะมากิน กินดอกดอกตะตุ่มเนี่ย เพราะต้นตะตุ่มเนี่ยมีพิษทั้งหมด ทั้งต้นนะครับ ไม่ว่าใบรากหรือลำต้น ก็ฝาก เอฟ ซี ครับ หรือพี่น้อง ที่ชอบบริโภคส้มตำ ใส่ปูหรือยำมะม่วงใส่ปู ไม่ว่าจะเป็นดองเค็มดองจืด มีพิษทั้งนั้นครับปูที่กินไอ้พวกนี้เข้าไปเนี่ย เพราะตอนนี้ก็เป็น หน้าน้ำเย็น น้ำเย็นนี่ไม่ใช่น้ำเย็นๆหรือว่าน้ำในตู้เย็นนะครับ น้ำขึ้นตอนเย็นหรือตอนกลางคืน แล้วปูแสมเขาก็จะออกมาหากินน้ำ ออกจากรู ตอนกลางคืนชาวบ้าน ก็จะมีรายได้เสริมคือการออกจับปูแสมไปขาย บางท่านก็ ไม่ได้คำนึงถึงเรานะครับ จับไปทั่ว ล้มซะละ แต่บางท่านก็ คำนึงถึงเราครับไม่จับปูที่อยู่ในบริเวณนี้ นะครับในบริเวณพื้นแถวเนี้ย ลากไปถึงไหนพิษไปถึงนั่นครับ ปูตัวไหนที่กินเข้าไปเนี่ยก็คือมีพิษทุกตัวเหมือนกัน แล้วเรามากินปูต่ออีกทีเนี่ย พิษมันไม่ได้จางนะครับพิษก็ยังอยู่ในปูเหมือนเดิม ก็ฝาก เอฟ ซี ครับจะทานส้มตำหน้านี้มันหน้าร้อน คุณอาจจะคิดว่าเป็นอะไรอาหารเป็นพิษ แต่ที่จริงมันอาจจะไม่ใช่ คุณอาจจะได้รับพิษตัวนี้เข้าไปครับเนี่ย ตาตุ่ม ดอก กำลังงาม พอดอกร่วงลงไปปูกินต่อ ปูก็ได้รับพิษต่อใบมันจะคล้ายๆใบ ต้นไทรครับเนี่ย มีพิษทุกส่วน โดยเฉพาะยางนะครับเนี่ยครับ บีให้ดู นี่ครับ มันจะมียางไหลออกมา อันนี้ก็จะให้โดนมือโดนตาครับโดนตาก็คือตาบอดครับ นะครับ โดนตาไม่ได้เลย นะฮะยางไม่กล้องไม่ชัดเลย ตอนผมทำผมก็ต้องใส่แว่นครับเผื่อมันกระเด็นเข้าตา อันนี้ก็มาบอกนะครับพี่น้อง ว่าใครชอบทานส้มตำปูอ่ะก็ระวังหน่อยนิดนึง ถ้ามีอาการอย่างที่ผมว่าแล้วครับ ท้องเสีย ตลอด ไม่ต้องไปซื้อยามากินเองนะครับ ไปโรงพยาบาล เพราะว่าคุณอาจจะได้รับพิษตัวนี้เข้าไปก็ได้ เพราะหน้านี้ คนเขาจะออกจับปูขาย เราไม่รู้หรอกครับว่าปูตัวไหนมันกินเข้าไป เพราะบางคนเนี่ยเขาก็จับไปมั่วไง จับเอาเยอะเขาว่า เอาได้เอาเยอะอย่างเดียวอ่ะ ไม่นึกถึงคนกิน เพราะว่ามันเป็นการทำหากิน ก็ไม่ได้สนนะว่าจะเอาปูจากต้นอะไรไปเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย ถ้าคนทะเลจริงๆแล้วเนี่ยปูในบริเวณนี้ครับ บริเวณนี้นะ สิบตารางเมตรเนี่ย เขาจะไม่จับปูในในบริเวณนี้ เพราะมันเสี่ยงครับ เพราะบางครั้งคนที่เอาแผลเยอะๆเนี่ย น็อกได้เหมือนกัน ครับไม้มีพิษทะเลคือตาตุ่มนะครับ ใครอยากจะรู้ข้อมูลมากกว่านี้ก็ ลองไปเสิร์ชหาใน Google ครับน่าจะมี ตาตุ่มนะครับ สำหรับผู้ ชอบส้มตำนะครับนะ หน้านี้มันหน้าร้อน เขาก็ออกจับปูทะเลขายปูแสมปูแสมนะครับเน้นปูแสม ปูม้าไม่เกี่ยวครับปูม้าเป็นปูน้ำลึก ปูแสมเนี่ยเป็นปูอยู่ตามพื้นอยู่ตามชายป่าครับเนี่ยจะมีรูปูแสมเต็มเลยเนี่ย เนี่ยถ้าใครมาจับแถวนี้นะแล้วเอาไปขายให้แม่ค้าแม่ค้าดองขายใส่ส้มตำนะ คนกินเข้าไปก็ เรียบร้อยครับขี้แตก นะดอกหอมดอกสวยอ่ะตอนนี้กำลังเป็นช่อดอก อันนี้ก็เป็น ความรู้เล็กน้อยครับมีสาระบ้างไม่มีบ้าง แต่ก็ขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นี่คือไม้มีพิษ ของทะเล ยางของเขาก็โดนตาก็ไม่ได้โดนอันตรงไหนก็แสบคัน โดนตาถึงกับตาบอดได้นะครับเนี่ย มีเยอะครับป่าชายเลน ดอกกำลังสวยเลยเนี่ยกำลังออกดอกเป็นช่อดอกเล็กๆเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะบานพอบานจะหอมครับหอมแบบ ไม่น่าจะมีพิษน่ะ แต่พิษมันสุดยอด คลิปนี้ก็เป็นความรู้ครับจาก คนที่อยู่ป่าชายเลน เอามาแนะนำไม้มีพิษให้ท่านรับรู้ ท่านอาจจะคิดว่าท่านไม่ คงไม่ได้รับพิษหรอกแต่ แต่ถ้าท่านยังกินส้มตำอยู่ฮะหน้านี้นะครับ หน้านี้แหละ คนเขาจะหาจับปู เพราะเป็นหน้าน้ำเย็นแล้ว ปูจะออกจากรู เขาก็จะจับไปขายหมดแหละ ไม่ว่ามันจะอยู่บนต้นแสมต้นตะตุ่มหรือต้นกงกลางอะไรก็แล้วแต่บางคนนะครับพูดถึงบางคน เขาจับเยอะเขาว่าไง เพราะราคาปูมันก็แปดเก้าสิบบาทต่อกิโลอ่ะ คุณจับได้สิบโลคุณก็ได้ร่วมพัน เนี่ยเขาก็จับเอาหมดอ่ะ เขาไม่ได้คำนึงถึงผู้บริโภค บางคนเท่านั้นนะครับไม่ใช่ทุกคนที่จับ ไอ้คนไหนที่ไม่จับก็ ชมเชยครับ แต่คนไหนที่จับแถวนี้ก็ นะครับบริเวณ ทั่วไปเนี่ย ปู มันจะมีไปหมดเลยเนี่ยปูแสมจะออกมาหมดนะครับตามป่าตามโคนต้น ห่างสักห้าตารางเมตรนี่มันก็โดนนะครับเนี่ยแม่โดนมือผมยังคันเลยเนี่ยเมื่อกี้ โอเคครับฝากติดตามครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ก็ได้ครับ มีอะไรดีๆก็จะมาแนะนำ มาเล่าให้กันฟัง ขอบคุณครับ